สวัสดีครับ ผมภูริวัจน์อดิเรกครับ วันนี้จะมาสรุปแผนผังความคิดของวิชา MK314 พฤติกรรมผู้บริโภค ในบทที่ 3 ครับ ความต้องการและแรงจูงใจ หรือ Needs and Motive ครับ เริ่มจากความต้องการก่อนเลยครับ เราจะต้องรู้จักศัพท์สองคำครับ ก็คือคำว่า need กับคำว่า want สองคำนี้แตกต่างกันอยู่ครับ คำว่า need เนี่ยก็คือความจำเป็น หรือความอยากครับ ส่วนคำว่า want เนี่ยมันจะมีการจำเพาะเจาะจงลงไป แล้วก็เป็นสิ่งที่มีเป้าหมายครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องการกินอาหาร เมื่อเราหิว เราจำเป็นต้องกินอาหารครับ การกินอันนี้เป็นความจำเป็นครับ หรืออยากกินก็เป็นความจำเป็น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการระบุจำเพาะลงไป เช่นจะต้องกินส้มตำปูปลาร้าเจ้านี้เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็น want แล้วครับ ต่อมาครับประเภทของความต้องการจะมีอยู่สองประเภทก็คือปฐมภูมิ กับทุติยภูมิ ซึ่งปฐมภูมิเนี่ยก็จะเป็นความต้องการทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้า ที่พักอาศัย การขับถ่าย หรือการพักผ่อนครับ ส่วนทุติยภูมิเนี่ยจะเป็นความต้องการทางด้านจิตใจครับ ความต้องการทางด้านจิตใจเนี่ยก็จะเกิดจากการเรียนรู้ ในสังคมวัฒนธรรมต่างๆซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปครับ นี่เรามาดูถึงลำดับขั้นความต้องการ นี้จะดูตามทฤษฎีของมาสโลว์ครับ ลำดับขั้นแรกเลยครับ ก็คือความต้องการทางด้านร่างกาย ต้องการกิน ต้องการพักผ่อน ต้องการขับถ่าย อันนี้เป็นความต้องการทางด้านร่างกายครับ ถัดมาขั้นที่2ครับ ความปลอดภัย ความต้องการ ทางด้านความปลอดภัยเนี่ยก็อย่างเช่นต้องมีที่อยู่ที่พักอาศัยที่ปลอดภัย มีเสื้อผ้าสวมใส่ก็เป็นความปลอดภัยครับ ลำดับขั้นต่อมาครับ ขั้นที่3จะเป็นการยอมรับ จากสังคม ขั้นที่4จะเป็นการยกย่อง ส่วนขั้นสุดท้ายเลยก็คือความสำเร็จ ในชีวิตหรือการประสบความสำเร็จในชีวิตครับ อันนี้ก็เป็นตามทฤษฎีของมาสโลว์ครับ ต่อมาความต้องการที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องการจากผลิตภัณฑ์จะแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือ functional หรือต้องการ image หรือ emotional ความต้องการ functional ก็คือประโยชน์หน้าที่หลักๆเลยของผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเอา core benefit ของมันมา ก็ตัวอย่างเช่นการที่เราซื้อแชมพูมาสักอันเนี่ยก็เพื่อทำความสะอาดเส้นผมถูกไหมครับ ก็อันนี้ก็เป็น core benefit ของมัน ต่อมาความต้องการด้านภาพลักษณ์หรือ image ก็คือเราซื้อสินค้านั้นๆแล้วต้องคาดหวังเกี่ยวกับ ภาพลักษณ์ของตัวเอง ตัวอย่างเช่นซื้อรถเบนซ์เนี่ยครับ เพื่อบอกว่าเราจะดูดีมีว่าหรู เดินห้างครับ เดินพารากอนก็ดูมีสตางค์ครับ อันนี้ก็เป็นภาพลักษณ์ครับ ต่อมา emotional ก็คือ ความต้องการทางด้านอารมณ์ อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปว่าแชมพูใช่ไหมครับ ใช้สระผม แต่ว่าพอแชมพูทำไมจะต้องเป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้สระแล้ว วันนี้เดินออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกมั่นใจ อันนี้ก็คือความต้องการทางด้านอารมณ์ครับ ต่อมาเราก็จะมาดู แรงจูงใจครับ แรงจูงใจเนี่ยก็มาดูกระบวนการเกิดแรงจูงใจก่อนเลย สิ่งแรกก็เลยจะต้องมีสิ่งกระตุ้นครับ สิ่งกระตุ้นเนี่ยมากระตุ้นความต้องการของเรา เมื่อมีสิ่งกระตุ้นมากระตุ้นความต้องการครับจะเกิดความตึงเครียดหรือว่าอาการผิดปกติต่างๆซึ่งตรงนี้เรียกว่า tension เมื่อเกิดความตึงเครียดแล้วครับก็จะเกิดแรงขับขึ้นมา ซึ่งแรงขับเนี่ยจะก่อให้เกิดพฤติกรรม ซึ่งนำไปสู่เป้าหมายครับ ขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่การเกิดแรงขับก่อเกิดพฤติกรรมจนไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นการลดความเครียดครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เกิดแรงจูงใจขึ้นมาครับต่อไปลักษณะของแรงจูงใจเลยก็คือว่าแรงจูงใจเนี่ยจะเป็นรากฐานที่มาจากความต้องการครับ ต่อมาแรงจูงใจเนี่ยจะต้องสามารถลดความเครียดได้ ครับต่อมาก็คือว่า ความ แรงจูงใจเนี่ยจะเป็นแรงขับครับ ที่ก่อให้เกิดพฤติกรรม และสุดท้ายแรงจูงใจเป็นสิ่งที่มีเป้าหมายครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าแรงจูงใจเนี่ยมันมีหลายๆแรงจูงใจเข้ามา มันก็จะเกิดความขัดแย้งกันทีนี้ความขัดแย้งเนี่ยมันก็มีตั้งแต่แบบว่าแรงจูงใจทางบวกกับทางบวก ทางลบกับทางลบหรือทางบวกกับทางลบ ต่างกันอย่างไร บวกบวกตัวอย่างเช่นมีสิ่งที่เราชอบมาทั้งสองอย่างมากระตุ้นเราอันนี้ก็เกิดทั้งแรงจูงใจทางบวกทั้งสองด้านเลยต่อไปลบลบก็ ยกตัวอย่างเช่นแบบว่า โทรศัพท์มือถือเราเสียเนี่ย เราจะต้องเสียตังค์เพื่อจะไปซื้อเครื่องใหม่หรือว่าจะเสียตังค์เพื่อที่จะซ่อมเครื่องเดิมอันนี้ก็เป็นแรงจูงใจทางลบกับทางลบต่อไปทางบวกกับทางลบ เช่นเราต้องการอยากซื้อสินค้าตัวนี้มากแล้วเรามีความต้องการเต็มที่แล้วแต่ปรากฏว่าสินค้าที่เราอยากซื้อเนี่ยมันมีราคาสูงต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจทางบวกกับทางลบครับ ทีนี้แรงจูงใจเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ทำการตลาดได้ครับ โดยหลักการทำเนี่ยก็คือเราต้องสร้างแบรนด์ ให้เป็นเป้าหมาย ต่อแรงจูงใจของผู้บริโภคครับ ต่อมาก็คือจะต้องสร้าง หรือกระตุ้น แรงขับ มากพอที่จะก่อให้เกิดพฤติกรรมครับ ต่อมาเราจะต้องลดแรงจูงใจทางลบครับ ครับ แล้วเราก็จะต้องกระตุ้น ความอยากรู้อยากเห็น ของผู้บริโภคครับ แล้วเราก็จะต้องมาการสร้างแรงจูงใจเนี่ย การสร้างแรงจูงใจเนี่ยจะต้องสร้างให้ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับได้ และสุดท้ายมีการใช้ royalty program ครับ Royalty Program ก็จะเป็นสิ่งจูงใจที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยึดติดกับแบรนด์ของเราได้ครับ อันนี้ก็คือภาพรวมๆของความต้องการและแรงจูงใจครับ ขอบคุณมากครับ